สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้มาถึงราศีธนูกันแล้วเนาะ เรามาดูเรื่องการงานและความรักในอีกสามเดือนและหกเดือนข้างหน้ากันนะคะ ว่าชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มาเริ่มที่การงานกันเลย การงานเนาะ เหมือนราศีธนูคุณ คิดอะไรอยู่ คุณเจออะไรมาเนาะ มันดูเหมือน เครียดกังวล อืม เหมือนคิดเรื่องลบๆอ่ะ คิดเรื่องไม่ดี เยอะ หรือมันอาจจะผ่านเรื่องอะไรมาที่คุณรู้สึกไม่ดีอะนะ อืม คืออยากจะบอกว่าถ้าเรื่องคนอื่น เรื่องลบๆอ่ะ อยากให้ ไม่ต้องไปสนใจ ใครจะพูดอะไร ใครจะคิดอะไร อยากให้ปล่อยไป อืม มันจะทำให้มันจะขัดขวางสติปัญญาการเจริญเจ้าก้าวหน้าในการทำงานของคุณนะคะ จงยกเรื่องทุกข์ใจ ทำให้จิตใจไม่ดีทิ้งไปให้หมด อืม มัน มันเหมือนคุณเครียดทางออก หรือกังวลเรื่องอะไรอยู่นะ อยากให้ทิ้งไปจริงๆนะคะ จริงๆคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ เรื่องการติดต่อสื่อสารพัฒนาตัวเองเข้าสังคม มีเพื่อนสหายมิตรที่ดีอยู่เยอะนะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องเลือกคบ เลือกคัดสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง อืม แล้วคุณน่ะจริงๆเจริญรุ่งเรืองหมดเลย นะ แค่ตัดพลังงานลบออก ลุยสู้คุณน่ะดีหมดเลย มันมีแค่บางอย่างที่คุณลังเลหรือ คุณกังวล ตัด นะจ๊ะ แค่นั้นเลย และงานการคุณดีอยู่แล้ว อืม คุณเป็นคนเก่ง คน ดีอยู่แล้วมั่นคงนะคะ ตัดแค่เรื่องนั้นทิ้งนะ เรื่องความกังวล เรื่อง เรื่องคิดลบ อะไรที่เป็น ใครที่แบบ ไม่ดีต่อเราเนี่ย ให้เลือกให้ตัดออกนะ เออ เลือกคบคนให้เยอะนะจ๊ะ เลือกแต่สิ่งดีให้ตัวเองนะ แล้วมันจะดีขึ้น นะคะ ต่อมาดูไพ่สรุปการงานเนาะ เนี่ยองค์พ่อบอกเลยว่าคุณอาจจะสำเร็จ อย่างแน่นอนตามเป้าหมาย แค่แบบว่าเนี่ย มันมีบางอย่างที่มารบกวนจิตใจเนาะ เออ บางอย่างที่มันทำให้คุณ หลงหรือผิด ไป นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเครียดนะไปผ่อนคลาย ใช้ธรรมชาติบำบัด ไปฟังเสียงน้ำ เสียงลม เสียง เนอะ สายฝน อย่างเงี้ย มันจะช่วยคุณนะคะ แล้วก็ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา จัดการกับคนที่พี่ว่ามันจะมีคนที่แบบ ไม่ดีอ่ะ เออ อยู่กับตัวเรานะ คุณรู้ว่าใครเป็นยังไง จริงๆคุณจัดการได้ นะคะ จัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซะ อืม และการงานจะราบรื่น เพราะว่าบางทีเราต้องทำงานกับคนเยอะๆใช่ไหม ดังนั้นคุณต้องจัดการว่าคนแบบนี้ต้องทำยังไง คุณน่ะจริงๆคุณทำได้ อืม ต้องจัดระเบียบค่ะ จัดระเบียบผู้คนเหล่านั้นที่บางทีมัน ผิดผิดเดินผิดทางอะไรประมาณเนี้ย อืม ท่านมามาบอกประมาณนี้นะคะ แล้วดาวดาวอาทิตย์ ก็คือ The Sun ขึ้นมาเลยบอกว่าเห็นไหม คุณน่ะเป็นคนที่ทรงพลังมาก อืม เป็นผู้นำ เป็นผู้จัดการวางแผน คุณทำได้ลงมือสู้ลุยเลยค่ะ นะ ลุยเลย แล้ว celebration ขึ้นมาเลยเห็นปะ คุณเฉลิมฉลองแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ก็เตือนนิดนึงว่า บางครั้ง การที่คุณเป็นผู้นำมากเกินไปเนี่ย อย่า มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ รายละเอียดต่างๆ ความรู้สึก เออ เรื่องเล็กๆน้อยๆ จิตใจของผู้คนในทีมงานคำพูด อย่ารุนแรงเนี่ย คุณต้องใช้ ตรงนี้ให้หมด ต้องเก็บรายละเอียดให้หมด <coughs> มองข้ามไม่ได้ เพราะเราเป็นคนที่มองภาพสูงใช่ไหม เราเป็น top view ดังนั้นคุณจะต้องเห็นว่าใครแต่ละคนเป็นยังไง ใส่ใจให้เยอะกับคนรอบข้าง กับงานและรายละเอียดต่างๆ มันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ชาวธนูนะ คติธรรมคือโลกธรรมแปด เห็นไหม มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญต้องมีนินทา มีสุขต้องมีทุกข์ อันนี้มันคู่กันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องคิดมากเนาะ เออ ชีวิตทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ คติธรรมพระพุทธเจ้าก็คือสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง ถูกต้องเนาะ ดังนั้นจงทำให้มันดีกว่าที่สังขารเราจะไม่มีให้ทำแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นลองไปปฏิบัติดูนะคะ ชาวธนู พี่หวังว่าชาวธนูเป็นคนเก่งเรื่องงานอยู่แล้ว เก่งเรื่องมีสติปัญญาเรื่อง เออ ใช้สติปัญญาดีเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ดังนั้นเรามาดูเรื่องความรักกันเนาะ เรื่องความรักของชาวธนู ดูว่าโอ้ตายแล้วดูดีนะคะ มันเหมือนแบบบางอย่างอ่ะ มันถูกเริ่มจะคลี่คลายเปิดทาง ความรักดี จะเจริญรุ่งเรืองเจอคู่ที่ ยังไงอ่ะ เป็นดั่งขุมทรัพย์เลยอ่ะ อืม เนี่ยทุกอย่างที่มันเคยเป็นเรื่องทุกข์ใจเสียใจอะไรที่คุณเคยผ่านมานะ สายลมเห็นปะ God of the Wind นะคะ ก็คือจะพัดผ่านไปแล้ว บางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะ แต่บางคนใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะพบทางเปิด เขาเรียกว่าทางเปิด เนอะ อุปสรรคไม่มีนะคะ ดังนั้นความรักดีและเริ่มดีแล้ว นะคะ บางคนเจอเนื้อคู่จากการทำงานเนาะ เดินทางเป็นคนรักเก่าได้นะคะ เหมือนมีเป็นคู่ที่มัน อดีตชาติสัมพันธ์ผูกพันกันมาค่ะ บอนนะคะ คือเกี่ยวพันเชื่อมโยง เหมือนมันจะต้องมาเจออ่ะ อืม นะคะ จงรักกันให้มาก เข้าใจกันให้เยอะ ทำรักให้สมดุลให้มาก อืม อย่ารักแบบ รักตัวเองมากเกินไปหรืออย่าลุ่มหลงเนาะ ต้องรู้จักรักแหละนะคะ แล้วมันจะดีงามมากเลย ชาวธนู ความรักก็ดี การงานก็ดี ดีใจด้วยเนาะ อืม อ่ะ ดังนั้นมาดูไพ่สรุปเรื่องความรักกันเนาะ ความรัก องค์พ่อบอกว่า อืม จงเชื่อ จงเชื่อในตัวเองและเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะ ว่าเขาส่งคนที่ดีมาให้คุณแน่นอน อืม คุณจะได้เจอเห็นปะขุมทรัพย์ อันมหาศาล อันนั้น treasure เห็นปะ อืม มันเกิดจากตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็ มันเป็นความรักที่เป็นรักแท้ด้วยอะที่บอกแล้วมันสัมพันธภาพกันมา ตั้งแต่ข้ามข้ามภพข้ามชาติเนาะ อืม โซเมตอะเออ ประมาณนั้นแล้วเนื้อคู่คุณดูจะเป็นคนที่มาจากต่างชาติเยอะ อืม ต่างชาตินะคะ น่ารักสวยคม ตาหวานเลย อืม เป็นชายก็อาจจะมีติดติดหน่อยเนาะ เซอร์เซอร์ เออ ไม่เหมือนใคร นิสัยคือกตัญญูรู้คุณมีเมตตา นะ เป็นผู้ให้ เกิดวันจันทร์ปีกระต่าย ราศีมิถุนได้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ แล้วคติธรรมของพระพุทธเจ้าก็คือ อย่าคาดหวังกับสิ่งใดที่สูงเกินไป ตั้งความสุขเอาไว้ให้ใกล้ให้ง่าย เราจะได้รับความสุขได้ง่ายๆ ใกล้ๆได้ทุกวัน เห็นปะ ก็คือความสุขมีได้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆของเรานั่นแหละ ทำตัวเองให้มีความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่สิ่งดี แล้วมันก็จะได้สิ่งดีกลับมานั่นเองนะคะ หวังว่าชาวธนูเนาะ จะมีความสุข มีความรักที่ดี การงานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณที่ฝาก ขอบคุณที่ฟังมาจนจบและฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ